นี่ครับ พี่น้องเคยเห็นบ่นกอันนี้ คล้ายๆกับนกแต่แต่แวดแหละครับมันฮ้องแก๊กแก๊กแก๊กแหมแต่ว่าหมู่นึงฮ้องแต่แต่แวดเด้ครับเนี่ย กำลังบินเสิร์นหัวผมอยู่ ที่แรกผมว่ามันเป็นอิหยังมันหวงรังมันบ่มันบ่แม่นครับลูกมัน นี่พี่น้อง นี่ครับลูกลูกสามตัวแต่ผมหาบ่เห็นอีกตัวหนึ่ง สามตัวครับ มันไข่ทั้งกองกลางครับ หลายหลายวังหันผมหาอีกตัวหนึ่งอยู่บ่เห็นอยู่ผมย่านหมากัดมัน หมาลูกน้องก็หลายหลายพุ่น ผมหาตัวหนึ่งอยู่หาบ่ทันเห็นอยู่นี่ มันสิหมอบน้ำมันนี่แหละครับน้ำร่องนี่แหละ เบิ่งไว้เด้อนี่เด้อ คล้ายๆกันกับนกแต่แต่แวดครับนี่ไข่ก็ส่ำกันล่ะครับแซ่บคือกัน เคยกินอยู่เพราะว่า มันไปดันกากอ้อยนะครับ ดันกากอ้อยแล้วก็จำเป็นก็สิได้ จั่งใดก็สิได้ถมไข่มันน่ะนะ ก็เลยได้ เอาไข่มันช่วงว่างหั้นครับ นี่ล่ะลูกก็ประมาณนี้แหละครับศพแหลมๆ อืมคือพาลูกมาใกล้คนแท้น้อยเนาะ ผมหาตัวหนึ่งบ่ทันเห็นอยู่ครับนี่ หมอบดีดี อืมไสน้อยเนาะแม่มันก็ฮ้องครับมันเซินมันอยาก เซินใส่คนล่ะพู้น เอ้ยไสน้อตัวหนึ่งเนาะ อืมโอ้หลีดีแท้เดะแนวนี้ ว่าหั้นผมก็แนมหาอยู่จนว่าสามตัว เห็นสามตัวเหลือตัวหนึ่งหายตัวหนึ่ง อืม บ่เด้อครับมันแม่นแต่แต่แวดบ่ คล้ายๆกันล่ะผมว่าคล้ายๆกันเลยล่ะครับ แต่ผมหาตัวหนึ่งบ่ทันเห็นอยู่นะมันหมอบอยู่ไส หมอบแล้วสีลายคือจั่งกากอ้อยเลยครับนี่เบิ่งเปียงเปียง เบิ่งเปียงสีลายคือกันเลยครับนี่ หมอบแล้วบ่ติงบ่นั่นบ่ดิ้นไปไสเลย ไสน้อหมาเห็นก่อนซะน้อ โอ้ยไสน้ออีแม่เอ้ย ฮึ ฮึ ว่าสิจับไปปล่อยซั้นเดะครับบ่บ่เฮ็ดหยังมันดอก เหลือโตนมันเทื่อมันสิหมอบได้เนาะ หาตัวหนึ่งมันสี่ตัวแนมมาเห็นสี่ตัวแล่นมานี่ล่ะ จักไปหมอบไส อืม นี่ครับอะ ผู้ใดเคยเห็นครับ ผู้ใดเคยเห็นก็ คอมเมนต์มาบอกกันแหน่ แม่มันก็ห่วงลูกครับ ตัวใหญ่เติบอยู่เดะพ่อกับแม่มัน มันหากินในหนองน้ำครับแนวนี้ หาสักกินในหนองน้ำ กินหอยกินปูกินปลากินแมงหยังนำน้ำนะครับผมเห็นมันไต่นำน้ำอยู่ ช่วงว่างหั้นเห็นมันเปลี่ยนกันหมอบไข่ เห็นเปลี่ยนกันหมอบไข่ครับ ผมว่าแม่นหมอบตัวเดียวบ่แม่นมันเปลี่ยนกันหมอบไข่แนวนี้ เปลี่ยนกันหมอบไข่ ตัวหนึ่งย่างมา ตัวหนึ่งลุกออกบินไปหากินตัวหนึ่งก็หมอบเถาะ นกนก เออไปใส่น้อยเนาะโอ้ดีดีดี มันหันมันหมอบน้ำหลองนี่ไหม ห้อยอันแท็กรถไหมครับ อืม แดงมึงบ่ต้องดอกมึงอะ เอ้ อุ้ย <laughs> โอ้ลีดีครับครับ เห็นสามตัวเหลือตัวหนึ่งไหม แม่น มันหมอบไปน้ำร่องนี่แหล้วผมหาบ่ทันเห็นอยู่นี่ โอ้ยใส่น้อยเนาะย่านหมาเห็นก่อนถ้าบ่แม่นหยังเด้ครับนี่ สิเอาออกจากมันเถอะนี่ อืมโอ้ตัวนี้ลีดีเว้ย ตัวนี้ลีดี ยอมรับยอมรับ ลีดีลีดีตัวนี้ โอ้ย <laughs> เห็นคนละแลนหันหันเลยขายาวๆนี่ โอ้เหยียบซะเนาะให้เห็นนี่เนาะ ครับนี่แหละ ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับนี่สามตัวเดี๋ยวผมหาอีกตัวหนึ่งก่อน อ่ะคลิปนี้ก็ ขอลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งครับเพื่อว่าได้ เพื่อคลิปใหม่ๆเข้ามาจะได้เด้งปิ้งๆครับมาคลิปนี้ขอลาไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ